ชุดแต่งงานร้านฉันเนี่ยนะมีแพ็กเกจ
ไม่เกตเลยครับแม่
แพ็กเกจลงอักขระเรียกผู้ชายแพ็กเกจลงอักขระเรียกผู้ชาย แพงที่สุดเหรอแพงสุดแล้วหมื่นห้า
อ่านี่ก็คือชุดเจ้าสาวที่แพงที่สุด
คือพี่กำลังคิดที่จะทำให้มันถูกกว่านี้ถ้าฉันมีโรงงานผลิตผ้า ให้ถามพี่ว่าชุดเจ้าสาวพี่ถูกสุดเท่าไหร่
เท่าไหร่อะคะ
เก้าร้อยหกสิบ เก้าร้อยหกสิบ คือท่าของฉันเองไม่ได้เมา
นี่
อ่าเหมือนมาก
อ่ะลอง
ได้เหรอคะแม่
ได้สิ ได้สิ
ฟันฟันแล้ว
มันไม่ใช่โม
โอ้นั่งย่อเหมือนรับมงเลยนะคะ อ่าเตรียมตัวแล้วนะคะ
เออนี่ลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
โอ้ตายแล้วพี่ลืมบอกอะ
ฮะ
ว่าคนที่ยังไม่แต่งถ้าใส่ไปแล้วจะไม่ได้แต่ง